สำหรับใครที่กำลังมองหาหรือเป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมก็จะขอแนะนำร้านเติม FIFA Point Inblack Termgame นะครับยืนยันจากเพจที่มีผู้ติดตามมากกว่า 500,000 คนนะครับเปิดให้บริการมาแล้ว 10 ปีปลอดภัยมีใบเสร็จมีรับประกันเต็มจำนวนไม่เคยทิ้งลูกค้ารับผิดชอบทุกเคสครับราคาถูกปลอดภัยไม่โดนแบนด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับหรือแอดไลน์มีแอดนำหน้า Inblack Termgame นะครับ โอเคครับอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่อง DETPIM77 นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแนะนำโรนัลโดนะครับหรือว่าโดอ้วน R9 นะครับก็ราคาตอนนี้ก็ราคากลางอยู่ที่140 ล้านครับว่าซื้อตอนนี้มันจะคุ้มไหมครับ ค่าพลัง เวล30ของโดก็ ตันประมาณนี้ครับนี่ครับ ความเร็วก็148นะแล้วก็มี boost เป็นเรื่องของการยิงลูกครับ boost เวล18นะครับนี่ครับ boost ก็บวกพวกพลังการยิงควบคุมบอลการทำประตูความเร็วการวิ่งของแข็งแกร่ง ความเร็ว speed ต้น speed ปลายถือว่าค่อนข้างที่จะแจ่มเลยครับโรนัลโดนะครับมา R9 นะครับ โหการทำประตูนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับถ้าเกิดโดมีโอกาส ยิงหนึ่งๆมีโอกาสเข้าประมาณ 80% นะ 80% ขึ้นไปครับส่วน 20% ก็อาจจะมีแบบโกได้บ้างบางครั้ง ความคล่องว่องไวแล้วก็สมดุลการเลี้ยงบอล ความแข็งแรงนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะโดมันค่อนข้างที่จะพิ้วแล้วก็แข็งล้มค่อนข้างที่จะยากนะครับต้องชนแบบหนักๆจริงๆถึงจะเอาโดลงนะครับ โดก็เป็นนักเตะที่ หาช่องค่อนข้างที่จะดีครับด้วย work rate ที่เป็น กลางแล้วก็ต่ำครับไม่ขึ้นสูงแล้วก็ไม่ช่วยเกมรับต่ำแล้วก็มี คุณสมบัติเป็นยิงปั่นโค้งแล้วก็เลี้ยงเร็วนะครับ ก็คือ ความขยันในการบุกเป็นกลางกับต่ำเนี่ยสื่อก็คือโรนัลโดมันจะวิ่งไม่ถึงสุดเส้นโกครับมันจะวิ่งแล้วก็อยู่ มันจะวิ่ง อยู่บริเวณหน้ากรอบเขตโทษของฝั่งตรงข้ามนะครับมันจะอยู่บริเวณตรงนั้นเป็นพื้นที่จบสกอร์ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็มันทำให้แบบโดโดมีพื้นที่ในการยิงทำให้เราสามารถส่งบอลให้โดยิงได้ค่อนข้างที่จะง่ายด้วย AI ของนักเตะ ที่เขาออกแบบมาให้มันด้วยครับด้วยความสูง 183 แล้วก็น้ำหนัก 82 ถือว่าตัวหนาแต่โดเป็นนักเตะที่วิ่งค่อนข้างไวแล้วก็ผิว skill ดีแล้วก็ยิงซ้ายยิงขวานี่คมกริบเลยครับถ้าเกิดมีโอกาสแล้วมันก็จะไม่ค่อยเติมสูงด้วยมันจะอยู่บริเวณหน้ากรอบเขตโทษหรือว่าบริเวณหน้ากรอบซะส่วนใหญ่นะครับ ก็คือเราถ้าเกิดเราซื้อมาเนี่ย แล้วเรามีตัวปั้นหรือคอยส่งบอลให้มันอ่ะมันจะหาพื้นที่ว่างยืนห่างจากตัวประกบได้ค่อนข้างที่จะ ดีอยู่ในระดับที่S เลยครับระดับ TRS เลยครับก็คือหาพื้นที่ค่อนข้าง ดีมากๆเลยครับ ถือว่าหลังจากที่ผมแบบเล่นมาน่าจะ 30 กว่าเกมนะครับ ก็คือ train เวล30 ก็คือใน rank top 100ก็คือถือว่า โรนัลโดเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะคุ้มราคานะครับ ด้วยราคาตอนนี้ก็ 140 ล้านนะครับ ราคากลาง ผมซื้อมาตอน 128 ล้านนะครับ ก็คือโคตรคุ้มเลยครับ ราคานี้ก็คือคุ้มแล้วครับ ประมาณ 140 ไม่เกิน 160 นี่ถือว่าคุ้มมากๆครับโรนัลโด ข้อเสียมันก็คือมีหลักๆเลยก็คือเรื่องของความเหนื่อยนะครับ ด้วย work rate มันด้วยกลางต่ำด้วยก็พยายามอย่าให้โรนัลโดวิ่งทำทางบ่อยๆครับ <coughs> พยายามให้มัน ยืนอยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้วเรายัดบอลให้มันแล้วเราก็ skill แล้วก็พลิกยิงแบบนี้มากกว่าครับ อย่าพยายามให้มันวิ่งหาช่อง มันจะเป็นนักเตะที่ไม่วิ่งหาช่อง พยายามให้วิ่งหาช่องในบางจังหวะที่แบบจำเป็นจริงๆนะครับ ไม่ใช้แบบว่าพร่ำเพรื่อเกินจนเกินไปครับ เพราะว่าแรงเหนื่อยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา ไม่พยายามให้มันหาช่องแบบว่าบ่อยเกินไปเงี้ย มันจะเล่นได้อยู่ประมาณนาทีที่ 75 80 ประมาณนี้ครับ นอกนั้นก็ถือนี่คือข้อเสียหลักๆครับนอกนั้นก็โอเคหมดเลยครับโรโดโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ แล้วก็การ ยืนตำแหน่ง AI ของโรนัลโดกันเลยนะครับ โอเคครับใน rank นะครับ
Eu sou o Gustavo Villani, junto aqui comigo na cabine o Caio Ribeiro.
โอเคครับ เราก็เข้ามา อยู่ในเกม ที่เรียบร้อยเราก็มาชุดสีแดงครับนี่
A gente tem o maior prazer do mundo de levar tudo a você.
ครับโรนัลโดเดี๋ยวเราก็ จะสังเกต โรนัลโดนะครับว่ามันยืนแบบไหนครับ
É Middlesbrough
ว่าตอนใช้งานก็ของทุกคนก็มัน
contra Milan.
จะคล้ายๆประมาณนี้ครับนะโดมันจะไม่ค่อยแบบ
Já já a gente vai ver como as equipes vão se comportar em campo,
กระดึบขึ้นนะครับ
mas eu espero um bom jogo.
มันจะ เนี่ยขยับขยับทีละนิดจะไม่ค่อยเติมสูงมากครับเนี่ยครับอันนี้เราก็จ่ายพลาดนะครับ
Interceptado, foi bem, mata o ataque.
แล้วก็ อันนี้หูเขาอันนี้จังหวะนี้เขาก็สวนมานะเดี๋ยวเราก็ ขอแย่งบอลครับโอเคเราได้บอลแล้วเนี่ยโดมันจะลงมาเนี่ย
Ronaldo Fenômeno.
พยายามอย่าให้มันวิ่งทำทางบ่อยให้กดส่งเฉยๆครับไม่ต้องมาให้วิ่งทำทางเดี๋ยวมันก็ขยับของมันเองครับมันจะไม่ได้ไม่เหนื่อยนะครับ มันจะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับมันจะได้ไม่เหนื่อยครับ
Ruud Gullit.
นี่ครับ แล้วก็เนี่ย
Vem com a bola, se quiser, passa.
มันจะหันมามันจะยืนแถวๆหน้ากรอบ ค่อนข้างบ่อยครับนี่ครับเราจะได้จังหวะยิงประมาณนี้ครับ
Ruud Gullit. É falta a favor do Milan.
เนี่ยมันจะไม่ค่อยแบบว่าวิ่งสอดเข้าไป เข้าฮอตอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบว่าขยับลงมาอยู่หน้ากรอบเขตโทษค่อนข้างบ่อยอย่างที่ผมเคยบอกนะว่า มันจะขยับอยู่ประมาณนี้ครับ
Bola aqui com ela.
นี่ครับจังหวะนี้ มันจะห้อย
Ruud Gullit com ela.
อยู่ครับมันจะไม่ค่อยลงต่ำมากครับเนี่ยจะ กระดึบส่วนใหญ่เป้ผมจะลงต่ำ
O holandês Van Basten.
พยายามหา ตัวปั้นนะครับ
Bola de pé em pé para tentar envolver o adversário.
ตัวแบบว่าคอยปั้นมันนะครับนี่ครับจังหวะนี้ก็เดี๋ยวเราก็ต้องแย่งบอลก่อนนะครับ
Afasta o perigo, ele tira. Para desempatar, atenção!
ลูกนี้จะเรียบร้อยหรือเปล่าโอเคเขาได้เตะมุมนะ
Bola desviada, é escanteio, segue a pressão.
เดี๋ยวดูจังหวะเตะมุม ครับโดมันจะช่วงมาช่วยประมาณนี่ครับมันจะอยู่หน้ากรอบอยู่ครับโดครับโอ้โหลูกนี้คิมเบนแจเขามงสวยนะ โอเคครับอันนี้เราก็โดนนำเป็นที่เรียบร้อยครับ 1-0 คิมเบนแจ
Sorriso na cara da galera, tá 1-0.
112นี่ครับเทนเวล25ด้วยนะครับ ตัวค่อนข้างสูงใหญ่นะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่ครับเนี่ยโดมันจะ
O que estava fazendo.
ถ้าเกิดถามถึง ราคาตัวนี้ผมว่าซื้อค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ
Belo gol.
ถ้าเกิดใครจะแบบลังเลอะไรเงี้ย
1 a 0. Vai recomeçar o jogo.
ผมว่าคุ้มครับซื้อมาเก่งแน่นอนครับเนี่ยครับแต่แค่เราต้องหาตัวปั้นมาครับพยายามอย่าให้มันวิ่ง เนี่ย
Boa bola por cima.
ให้วิ่งมันน้อยๆเนี่ย จังหวะ ยิงเนี่ยหายเนี่ย
Vai sair o empate.
พยายามให้มันวิ่งให้ถูกจังหวะครับด้วยความเหนื่อยด้วยครับถ้าจังหวะไหนมันได้ซัดเนี่ยยังไงก็หายครับ
Para deixar tudo igual no placar para empatar.
อย่าไปแบบว่าไปกด ให้มันวิ่งตลอดเวลาเงี้ยมันจะเหนื่อยครับแล้วมันก็จะแบบไม่มีประโยชน์ในทีมเราเลยครับ
O Caio.
เราต้องใช้มันให้แบบคุ้ม
Olha a força dessa bola, Vilani.
ค่านะครับมันต้องแบบว่าเราต้องเข้าใจนักเตะก่อนนะครับว่า
Batida seca, uma bomba pro gol.
นักเตะประเภท ที่เราจะเล่นเนี่ยมันเป็นแบบ
É o que a gente chama de pegar na veia.
ไหนนะฮะ ถ้าเกิดมันวิ่งทั้งเกมเนี่ยยังไงก็นาทีที่50ก็เหนื่อยแล้วครับ
1 a 1 no placar, jogo aberto.
แต่ถ้าเรารู้จังหวะเงี้ยจังหวะสำคัญแบบว่าต้องการประตูจริงๆเงี้ยเราให้มันแลก
Vinícius Júnior.
วิ่งไปเลยอะไรเงี้ยเนี่ยมันจะลงมาล้วงครับ
Gullit.
เนี่ยจังหวะนี้เราก็ส่งบอลธรรมดานะเดี๋ยวมันก็นะมันจะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับเนี่ยมา
Bola com Ruud Gullit. Mbappé.
ไม่ต้อง
Ronaldo.
กดส่งแล้วกดลากลงนะเนี่ย ครับแล้วก็ทำทางเนี่ยมันก็ขึ้นไปเรื่อยครับเนี่ยมันก็เดินเดินขึ้นไปครับเดี๋ยวมันก็จะมีช่องครับเนี่ยจังหวะนี้เราก็ใช้
Toca a bola de pé em pé com paciência.
skill ได้นะครับ
Mbappé recebe. Dá para bater.
จังหวะนี้เราก็ไหลมาฮะเราก็เล่นตามเกมครับโอเคเราก็ได้นำ1 2-1ครับ
Gol!
พยายามเวลาโดได้บอลก็อย่า
Esse gol tinha que ter replay mesmo.
ส่ง กดลงนะ เพื่อให้มันวิ่งเติมอะไรเงี้ยอ
Mal deu para ver a bola viajando para o gol de tão forte que foi a finalização.
ย่าไปส่งครับ พยายาม เติม เฉพาะจังหวะที่แบบว่ามันหลุด จริงๆนะ ครับถึงจะให้มันเติมนะครับ
Não tinha como defender, não.
ให้มันประคองไปให้เรื่อยๆครับ
Saída de bola e o Milan vai sendo derrotado.
มันนักเตะประเภทนี้ก็มัน 8หลอดเองนะ ถ้าเกิดมันก็จะอยู่ได้ประมาณนาทีที่ 60-70 อะไรเงี้ย
Placar, teremos mais um minutinho de acréscimo.
ครึ่งหลังเราก็ค่อยแบบว่าวิ่งแบบจัด เต็มเลยครับครึ่งหลังผมจะใช้แบบครึ่งหลังแบบว่า
Bala aqui com ela. Toque para o Vinícius Júnior.
กดวิ่งยาวเลยนะครึ่งแรกก็ประคองให้มันแบบเขียวๆหน่อย
Que chance para empatar!
ให้มันแบบหัวไม่ค่อยตกนะครับหัวไม่ค่อยส้ม
Tá aí, final do primeiro tempo.
ครับ
Vamos para o intervalo.
จากหัวฟ้าให้มันไม่ส้มครับครึ่งแรก
Daqui a pouquinho tem toda a segunda etapa.
โอเคครับ ครึ่งหลังเราก็แบบใส่เต็มเลยกดวิ่งแบบเต็ม ที่เนี่ยครับว่า
O Milan sai com a bola.
หลอดมันยังฟ้าอยู่ครึ่งหลังครับเห็นไหม
Vamos para o segundo tempo.
เพราะว่ามันไปเติมพลังมานะครับครึ่งหลังอะไรเงี้ยเนี่ยสังเกตไหมครับมันก็จะกระดึบๆอยู่ตรง ซ้ายบนนะเห็นปะมันก็จะเดินโอ้โหตรงนี้ต้น
Mbappé.
เสีย
Lei da vantagem aplicada.
นะมันจะลงมาเก็บบอลครับแล้วก็เราจ่ายไปครับแล้วมันก็จะวิ่งขึ้นครับ
Segue o Milan.
เราอาจจะหักกลับมาแล้วก็จ่ายไปให้มันก็ได้ครับ
Olha só o Vinícius Júnior.
ถ้าเกิดมีตัวจ่ายนี่เห็นปะ
Desarmou no último instante. Gol!
หักมาปุ๊บมันก็จะอยู่ประมาณหน้ากรอบครับนี่ครับมันพร้อมที่จะทำประตูตลอดเวลานะแค่ขอแค่ส่งมาให้มันยิงเฉยๆครับ
Que isso? Que voleio que ele acertou!
ส่งมาให้มันยิงเฉยๆครับ นี่ครับ นี่ผมส่งไปเรื่อยๆนั่น
Tá aí o replay, jogada de lado, a bola é levantada na área
เนี่ย เปิดมาปุ๊บโอ้โหนะ เจอโดนะมัน จะไม่วิ่ง
e com marcação e tudo, a finalização saiu.
เข้าคอสหรือว่าวิ่ง ทะลุเหมือนเอ็มบัปเป้เมื่อกี้ เอ็มบัปเป้มันวิ่งตรง
Foi muito bem para encontrar o espaço na hora de bater no gol.
ไปถึงหน้า โกลใช่ไหม แต่โดมันจะอยู่บริเวณที่แบบว่า จบสกอร์บริเวณแบบว่าที่เขายิงจุดโทษอะไรประมาณเนี้ย
O placar mostra 3-1.
มันจะอยู่บริเวณนั้นซะส่วนใหญ่ครับ ด้วย work rate ของมันด้วยแล้วก็ AI ที่เขาปรับมาเห็นไหมอันนี้เริ่มหัวส้มแล้วครับ
Ronaldo Fenômeno. Boa interceptação, ele leu bem da jogada.
จังหวะนี้เราจ่ายเสียนะครับเนี่ยมันจะไม่ค่อยลงมาต่ำอยู่แล้วครับ เราต้อง เข้าใจตรงนี้นะครับมันจะเล่นเกม
Esse é Vini Júnior.
รับไม่ค่อยดีเลยครับเล่นเกมรับนี่คือ
Toma posse da bola.
ไม่เหมาะนะถ้าเกิดใครแบบว่าใช้หน้าวิ่งเล่นเกมรับเนี่ยไม่เหมาะเลยครับ
Bola recuperada.
มันจะขี้เกียจนิดนึงครับ
Van Basten bateu.
โอเคจังหวะนี้โอ้โหเข้าทางเขาเฉยเลยลูกนี้ก็ต้องยอมนะครับ
Chicotada nela.
มันเข้าทางเขาครับ โดมันจะแบบเป็นนักเตะที่แบบเล่นเกมรับไม่ดีครับ พอเอามาเล่นเกมรับก็เหนื่อยง่ายอะไรเงี้ย
De voleio sensacional, chicotada na cara dela.
ต้องให้มันแบบเป็นตัวรุกเฉพาะตัวรุกอย่างเดียวครับ ให้มันเล่นเกมรุกอย่างเดียวนะ ไม่เหมาะกับเอามาวิ่งไล่อะไรเงี้ยวิ่งไล่
Tá aí o replay, passou como quis pela marcação.
บอลนี่ไม่ได้เลยครับ ยิ่งเหนื่อยไวเลยครับ
E dali, na cara do gol, não tinha como perder.
เวลาแบบ วิ่งไล่บอล โอเคครับจังหวะนี้เราก็นี่ครับ เรา ก็เคาะกันไปเรื่อยๆครับเนี่ยเราก็ไม่ต้องสนใจมันนะเราไม่ต้อง
Não perca a ponta. 3-2 no placar.
ไปโฟกัสอะไรกับโรนัลโดครับเราก็เล่นตามเกมของเราครับ เนี่ยเห็นไหมเราเห็นมันเราก็จ่ายครับแล้วก็ใ ห้มันเนี่ยมันกระดึ๊บไปเรื่อยๆครับเนี่ย
Ruud Gullit. Vem Ronaldo.
นะเราก็จ่ายไปเรื่อยๆครับเนี่ยโอ้โหจังหวะนี้เราตอกไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเกิดเราไปคาดหวังนักเตะเงี้ยโอ้มันไม่เก่งว่ะ
Vem Pelé.
ส่งบอลให้มันตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็เล่นไม่ออกนะเราต้องเล่นตามเกมของเราเลยครับแล้วก็ถึงจังหวะจริงๆอ่ะ
Pelé recebe.
มันจบสกอร์เงี้ยหายยังไงก็หายครับเวลามันจบสกอร์
Gullit com ela. Pelé.
ยิงค่อนข้างที่จะคมเลยโอ้โหจังหวะนี้ฉลับมาอีกแล้วเข้าทางโอเคต้องลูกนี้ต้องยอมนะ
Que chance para empatar. Quem?
ยิงปุ๊บฉลับ2ลูกเลยครับ2ลูกติดเสมอ 3-3ถ้าเราซื้อมา
Quase terminando o jogo, Milan empata o jogo.
เรามาคาดหวังมันไม่ เก่งมันยิงไม่คมเงี้ยเราจะเล่นไม่ออกนะ
Gol dramático, que jogo, Villani.
เราก็แค่ คิดว่ามันก็เป็นนักเตะคนหนึ่งครับไม่ต้องไปสนใจราคานะ เห็นไหมผมก็เล่นไม่ได้สนใจราคานะเนี่ย
Porradaria, trocação, parece o UFC, tá 3-3.
แต่ผมรู้ว่าต้องใช้งานมันยังไงครับ บางจังหวะมันก็อาจจะหายไปเลยครับแต่บางจังหวะที่ผมให้มันจบสกอร์หรือเลี้ยงหรือว่า
Mbappé.
skill ไถเข้าไปมันก็คือมันทำได้ดีครับ
Pressionou bem e cortou.
นี่ครับ เนี่ยไถเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยประมาณนี้ครับมันก็ค่อนข้างที่จะพิ้วอย่างเงี้ย
Olha só o desempate.
เนี่ยนาทีที่80หัวมันแดงแล้วเห็นปะบางจังหวะ ที่เราต้องการประตูหรือต้องการแบบว่าจังหวะสำคัญสำคัญจริงๆอ่ะมันจะค่อนข้างที่จะทำได้ดีครับนี่เห็นปะ
Quase estourando o relógio. No finalzinho para passar à frente no placar.
มันจะแบบมันจะมี ลูกดื้อของมันครับลูกดื้อลูก
É aquela velha máxima do futebol, Villani.
ชนอะไรเงี้ยบางทีมันชนหมดเลยครับชนปิวเลยครับด้วย
O jogo só acaba quando termina.
รูปร่างที่มันค่อน ข้างที่จะหนาเลยครับ แล้วก็ผิววิ่งไวอะไรเงี้ยมัน
Que jogo é esse?
เป็นนักเตะที่ตัวใหญ่แล้ววิ่งไวครับมันมีไม่กี่คนนะที่
4-3, que espetáculo!
เป็นนักเตะแล้วก็วิ่งไวนอกจากฮาแลนด์อะไรเงี้ยครับ มีไม่กี่คนครับแต่โดมันจะผิวเลยครับ
Rodrigo termina o jogo!
โอเคครับจบเกมก็ประมาณนี้ครับ
Para confirmar a vitória em casa, eles passam o trator.
ทุกคนก็ ตัดสินใจ ที่จะ ซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่ทุกคน ครับแต่สำหรับผมเล่น
Esse gol da vitória no final só veio para coroar a garra do time durante todo o jogo.
มา แบบ หลายเกมมา 30-40 เกมผมรู้สึกว่าเล่นค่อนข้างที่จะเข้ามือแล้วก็ชอบมากเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็มีใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมมากครับ
Bela vitória.